สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel ครับรู้จักเกมมากขึ้นเป็นผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกมใหม่มาก ๆ เลยนะครับ นั่นก็คือเกม Marvel United นะครับ
Have you any idea why?
เกม Marvel United เนี่ยก็จะเป็นเกมแนว Miniature Co-op นะครับที่เราจะต้องพยายามช่วยกันปราบปรามวายร้ายให้ได้ แล้วก็ขัดขวางแผนการของเขาไม่ให้เขาสำเร็จให้ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเราทำได้เราก็ชนะไปด้วยกันนะครับ โดยตัวเกมนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวเกมที่เล่นง่ายมากๆ แล้วก็ใช้เวลาไม่นานเลยถ้าเทียบกับเกมแนวนี้เกมอื่นๆนะครับ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม โอเคครับสำหรับ setup ก็ง่ายกว่าที่คิดนะครับผมก็เราจะเลือกตัวละครคนละตัวอันนี้เล่น 4 คนก็เล่น 4 ตัวนะครับ แล้วก็ให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นวายร้ายไปอยู่งั้น อันนี้วายร้ายเนี่ยผมขอเลือกเป็น Red Skull แล้วกันนะครับความจริงมันจะมีตัวหลักเนี่ยจะมีอีก 2 ตัวคือ Ultron กับ Taskmaster ซึ่งวายร้ายแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีท่า BAM ที่ไม่เหมือนกัน ท่า Overflow ที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็มีเงื่อนไขการชนะนิดนึงที่ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ทำให้เวลาเราสู้วายร้ายแต่ละตัวเนี่ยก็ได้อารมณ์คนละแบบ มีวิธีสู้ ไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับสามนี้วางปกติเลยแล้วก็random สถานที่มา 6 สถานที่วางรอบๆ 6 ทิศอย่างนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้เอาการ์ด threat ของวายร้ายตัวนั้นเนี่ยวางไว้ด้านล่างสถานที่ให้ครบทุกสถานที่ อันนี้เป็นการ์ด threat ของRed Skull หมดเลย ผมวางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ลองดู setup ของตัววายร้ายเนี่ยว่าให้เขา set up อะไรตรงไหนบ้างอันนี้ก็แล้วแต่เลย เสร็จแล้วเนี่ยฮีโร่ทุกคนก็จะเอา deck ของตัวเองเนี่ยมาไว้ที่ตัวเองนะครับ อันนี้ก็ตาม Avenger เลยเนาะ Iron Man Iron Man กัปตันอเมริกา Black Widow แล้วก็ ฮักนะครับผมก็จริงยังไม่มีพวก Black ไอ Hawkeye อะไรพวกนี้แต่เดี๋ยวตามมาในภายหลังแน่นอน เท่าที่ดูเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าเกมนี้ ภาคเสริมออกมาเยอะมากๆแล้วนะครับ คือเขาออกทีเดียวเลยแบบทำให้มีตัวพวกนี้ให้เลือกแบบประมาณ 30-40 กว่าตัวเลยเยอะมากๆเลยนะครับ รวมถึงตัวร้ายเช่นเดียวกันก็ทำให้น่าจะเล่นได้ไม่มีเบื่อเลย โอเค มาพูดถึงวิธีเล่นต่อดีกว่า ก่อนที่จะป้ายยามากกว่านี้นะครับผม ถึงตาเราครับ ก่อนอื่นเลย setup ยังไม่ต้องถึงตาเรา setup เนี่ยทุกคนจั่วคนละ3ใบก็จะมี3ใบในมือนะครับ แต่พอถึงตาเราเนี่ยให้จั่วเพิ่มอีกใบหนึ่งแล้วก็เลือกเล่นใบหนึ่งแค่นั้นเองนี่คือเกมนะครับ แต่ว่าตัววายร้ายเนี่ยจะเล่นก่อนเสมอวายร้ายเล่นยังไงวายร้ายก็จะมี deck ของเขาเอง แต่ว่าเขาจะจั่วจากใบบนตลอดสมมติเราย้าย section แบบนี้หน่อย วายร้ายจั่วนี้ป้างเกิดอะไรขึ้นครับเขาเดิน 2 ช่องไปทาง clockwise หรือเข็มนาฬิกา เสร็จแล้วแบมแบมเสร็จ add วายร้ายตามนี้นะครับผมเป็นยังไงเป็นยังไงมาดูกัน มันก็จะเดิน 2 ช่องปั๊บปั๊บแล้วก็แบมแบมก็ทำการโจมตี เขาบอกว่าฮีโร่ที่อยู่ตรงนี้จะโดน damage 1ทุกคนนะครับ damage 1จะโดนยังไง อย่างที่เห็นเรามี 3 ใบ ถ้าโดน damage 1ให้เราทิ้งไป 1 ใบ เมื่อไหร่ก็ตามที่การ์ดในมือเราหมดเราจะตายออกจากเกมเลย เพราะฉะนั้นระวังด้วยระวังการ์ดในมือหมดด้วยนะครับ มันจะมาตีเราแล้วก็ทำให้เราทิ้งการ์ดไปเรื่อยๆนั่นเองนี่ก็คือระบบการตีนะแต่บางตัวก็อาจจะตีมากกว่า1 damage ก็ต้องรอดูตรงนี้อ่านตรงนี้ดีๆว่า BAM ของตัวนี้มันคืออะไรนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีการ add
มีตัวละครสองตัว
ลูกกระจอกนะครับและตรงที่มันยืนอยู่ 2 แล้วก็ซ้าย 1 ขวา 1 ส่วนอันนี้ก็ทำให้เกิดผลความสามารถในจุดที่มันยืนด้วย ตรงนี้ไม่มีนะครับ บางจุดจะมีอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยถ้ามันเดินมาอย่างเงี้ยป้างเนี่ยมันก็จะส่งผลตรงนี้ด้วยนะครับ
แฮมเบอร์เกอร์หนึ่งเนี่ย
แล้วก็มีจุดไหนอีกเนี่ยมีจุดนู้นอีกนะครับ
ก็คือ ลง
มี 2 จุดที่เวลาเดินไปแล้วมีผล แต่ว่าตรงนี้ไม่มีอะไร
ผมหมด
แล้วก็มีที่จั่วได้แบมนะครับ ให้มาดูด้วยว่าการ์ด threat เนี่ยมีแบมหรือเปล่า อันนี้มี ถ้ามีฮีโร่อย่างนี้ก็จะโดนไปแล้วมีแบมมีฮีโร่ก็โดนไป แต่ยังไม่มีฮีโร่อยู่ในจุดที่มีแบมนะครับ
อธิบายว่ามันเข้าไป
ก็รอดไป
ในนี้ก่อนมีอะไรบ้าง
เสร็จแล้วก็เติมไอ้ตัวที่ผมบอกเห็นไหมเติมตัว
ใน พวกนี้ หมายถึงชั้น
ลูกกระจอกครับ ตรงที่มันยืนอยู่ 2 ตัวเติมไป
ลิฟต์ไหน ที่เป็นสีเดียวกับเราคือชั้นของเรา
แล้วก็ข้างๆอย่างละ 1 ตัว
สร้างในชั้นของเรา แล้ววิธีสร้างก็
ดูดี
แบบนี้มาวาง
มันมีอยู่ก่อนแล้ว อันนี้ตอน set up
วางซ้ายหรือ
มันจะมีเขียนบอกอยู่เห็นไหมมันจะมีเป็นลางๆเนี่ยก็คือว่าอันนี้วางแค่ตอน
เรา ซ้ายออก
set up เท่านั้น ส่วนแล้วนั้นจะเติมอะไรก็ขึ้นอยู่กับว่าวายร้ายมันจะเติมอะไรยังไงนะครับผม
เจอ
เป้าหมายเกมนี้คือฆ่ามันให้ได้ ถ้าฆ่าได้จบเกมเราฆ่าไงนั่นคือเลือดของมัน ถ้ายิ่งเล่นคนเยอะเลือดก็จะเยอะนี่เล่น
เกมคือ เราจะต้องทำให้
4 คนคือเลือดเยอะสุดแล้ว
คนในพื้นที่ของเราเนี่ย
แล้วก็เราจะตีมันได้ก็ต่อเมื่อเราทำเงื่อนไขในนี้เสร็จ
มีความสุขด้วย
2 อันก่อน
ใครที่มีความ
มีอะไรบ้างมี
ใช้
ฆ่าลูกกระจอกอันนี้ก็จะหายไปหรือช่วย
คนมีความ ก็จะ
civilian ช่วยตัวประกันเขาเรียกช่วยพลเมืองปกติเนี่ยถ้าช่วยจนครบได้อันนี้ก็จะหายไป
ซึ่ง ไอ้ที่ได้ความสุขก็ สาย
แล้วฆ่าลูกกระจอกอีกอันนี้ก็จะหายไปก็ทำให้เราสามารถตีมันได้แล้วใน track นี้จะบอกอยู่เลยนะครับเนี่ยจะบอกอยู่ว่าสมมุติผมทำนี้เสร็จได้ปุ๊บมันก็จะเลื่อนแล้วเราก็จะได้อันนี้
ก็ ห้องที่ สละอะไรสักอย่าง
อันนี้คือตัวร้ายเนี่ยมันจะเล่นการ์ดในทุกๆ 2 hero card นี้ที่ผมอธิบายทีหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาออกอีกอันนึงได้เนี่ย
เกมคือ ได้หนึ่งความสุข
Villain is now
เล่นเกมจน
vulnerable to damage ก็คือตอนนี้มันสามารถโดนโจมตีได้แล้ว จากปกติแล้วมันไม่สามารถโดนโจมตีได้เลย
อธิบายตำแหน่ง
ถ้าเกิดว่าเราไม่เคลียร์ 2 อันออกก่อน
สีแดง อะไรก็ตามที่เป็น
แต่ถ้าเราเคลียร์ออกได้ทั้ง 3 อันเนี่ยเราจะได้ฮิว1ด้วยก็คือทุกคนเนี่ยจั่ว1ใบทันทีก็อย่างที่รู้กันแต่แรกว่าการ์ดในมือเนี่ยเหมือนเลือดเราเลยนะครับก็อย่าให้มันหมดไม่งั้นตายนะครับ
ส่วนสีเขียวคือสิ่งที่เราจะได้รับ
อ่ะ เมื่อวายร้ายเล่นเสร็จแล้วครับก็วางการ์ดไว้เป็นเหมือนไทม์ไลน์เลย เราก็จะจั่วการ์ด1ใบแล้วก็เลือกเล่น1ใบบอกอีกอย่างหนึ่งคือการ์ดพวกนี้เนี่ยครับถ้าเราจั่วจนหมดแล้วเล่นจนหมดมือแล้ว ถือว่าเราแพ้เหมือนเราเหนื่อยแล้วว่าเราเหนื่อยแล้วแล้วแบบเรายังขัดขวางไว้ไม่ได้สักทีนะครับ
เราสามารถมีได้ เราสามารถมี resource ของเราได้อย่างเต็ม
มาดูกันทำไมกล้องมันไม่ auto focus วะ
ก็คือเต็มพอดี
โอเค
เกินไม่ได้
ก็จะมี อะไรบ้างนะครับหลักๆแล้วสัญลักษณ์เนี่ยจะมีเดิน มีโจมตี
แล้วก็
มีช่วยตัวประกันนะครับ
ไม่อยากทำอะไร
ช่วย civilian นะครับ
ไปข้างบน
นอกแต่โจมตีเนี่ยเลือกได้ว่าเฮ้ยเราจะโจมตีตัวกระจอกนะครับหรือจะโจมตีตัว
อธิบาย
mini boss ที่อยู่ในที่นั้นหรือจะโจมตี
สัญลักษณ์นี้ เป็น first player
Red Skull ก็ได้หากสามารถโจมตีได้แล้วตามเงื่อนไขที่ผมบอกไปในข้างต้นนะครับต่อไปอันนี้ช่วยตัวประกันเนี่ยเราก็เลือกได้ว่าเราจะช่วย civilian ที่อยู่ในนั้นเนี่ยมี civilian อยู่หนึ่งตัวก็ช่วยได้
ถ้ามาลงตรงเนี้ย รอบหน้าได้เป็น
หรือ
first
จะมา resolve threat ตรงนี้ก็ได้นะครับก็คือเราสามารถ
แล้วรอบที่ได้ส่วน สัญลักษณ์เนี้ย
ใช้ไอคอนนั้นมา resolve ตรงนี้เวลา resolve เนี่ยก็ให้เอาโทเค็นมันอยู่ไหนวะ
เปลี่ยนตัวละครเราจะได้อะไร
อยู่นี่ โทเค็นเยอะหน่อย
อัปเกรดตัวละคร
ก็เอาโทเค็นเนี่ยมาวางไว้
คืออัปเกรด
เมื่อวางครบ3เนี่ยก็ให้เอาใบนี้ออกเหมือนตรงนี้หายไปแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าทุกครั้งที่เราใบตรงนี้ออกได้เนี่ยเราจะ
พอจบ
ถือว่า clear threat ได้หนึ่งอัน
ได้อัปเกรด
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในเงื่อนไขใน
ตัวละครตัวเนี้ย
3 เงื่อนไข ถ้าเรา clear threat ได้ทั้งหมด
จะลงกลับมาวาง
4 อันเนี่ยการ์ดใบนี้ก็จะหายไปก็ทำให้เราตีมันได้ง่ายขึ้นนั่นเอง วิธี clear threat ตรงนี้เนี่ยก็คือแค่เอาสัญลักษณ์เมื่อกี้3ครั้งมาไว้ตรงนี้ให้ได้
ใช้ตัวนี้
ส่วนนี้ก็คือต้องตีมันนั่นเอง
ช่องไหนก็ตามที่เลี้ยวไป
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจากการตีหรือจากการใช้สัญลักษณ์นี้นั่นเองนะครับอุ้ยตัวนั้นผมลืมวางเลือดเดี๋ยวค่อยวางกันเลยเห็นไหม
จะได้ แต่ว่า ถ้ามีแกวเราก็ลงได้
จะมีเขียนบอกอยู่เลข5นี่คือมีเลือด5นั่นเองนะครับผมก็ต้องตีมัน5ที
ส่วนอัปเกรดอันนี้เมื่อเวลา
มาดูว่าเฮ้ยทำอะไรดี ผมเป็นกัปตันอเมริกา บางใบบางตัวก็จะมี
แล้วนี่คือสัญลักษณ์ของ
การ์ดพิเศษด้วยเหมือนนี้ก็คือให้ wild card token กับเพื่อนได้ wild card token เนี่ยเอาไว้ทิ้งแล้วสามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาสีเหลือง สีเขียวหรือสีแดงนั่นเองนะครับ
เราก็
นี่คือความสามารถ wild card token
เก็บ
ผมขอ
ด้วยบางวิธี
เดินไปก่อนแล้วกันกัปตันสายแท้งนี่ผมเล่นนี้ครับ แล้วก็เดินไปเลยเดินหนึ่งช่อง ผมก็จะเดินจากช่องข้างไป
แล้วตัวที่
ป้างมานี่แล้วนะครับ แล้วก็ยังทำอะไรไม่ได้
ตัวที่บาด
ตาคนต่อไปสมมติตาไอรอนแมนละกันนะครับไอรอนแมนก็จะจั่วเพิ่มหนึ่งใบนะครับ แล้วก็
ในตัวนั้นนะแต่ว่าถ้ามีคนลงแล้วเนี่ย เราก็ลง
อันนี้ดีกว่าไอรอนแมนใช้ตี2ทีนะครับ เมื่อไอรอนแมนเล่นอันนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ มันจะ resolve เขาจะได้ใบก่อนหน้าของเพื่อนเขาด้วย เพราะฉะนั้นไอรอนแมนจะได้เดิน แล้วก็ตี2ที
คือ
ไอรอนแมนก็ขอเดินมาข้างๆอย่างนี้แหละมาช่วยกันแล้วก็ตี2ทีขอตีตัวคีกี้นี้2ตัวแล้วกัน
ลงมาปุ๊บใส่น้ำ ลงเนี่ย
ปังปังความจริงจะตีนี้ก็ได้ แต่ว่านี้มันจะ overflow แล้ว overflow คืออะไรมาดูกันนะครับ
เปิด
ถ้าเกิดว่ามันเติมแล้วมันเกินเนี่ยให้มาอ่านเงื่อนไขตรงนี้ ซึ่งเป็นอะไรที่ไม่ดีแน่นอน ผม2ทีผมวางงี้
มาลงตรงนี้
มาลืมไปก่อนนี้มันแบงบอกว่า increase tax นี้ 2 อันด้วย
คอเนี่ย
ซึ่งตัวเลสเกลเขาบอกว่าถ้านี้ถึง 20 เราแพ้เลย
เราจะจ่ายด้วยตัว
ก็ต้องระวังด้วยนะครับ
เราจ่ายคอร์สข้างล่าง
ผมตีไป2ทีต่อไปครับก็ตา
วาง
Black Widow แล้วกัน Black Widow ก็
ใช่เราจะได้สอง
มีอยู่แล้ว 3 ใบก็จั่วเพิ่มอีก1ใบก็จะเป็น 4 นะครับแล้วก็เล่น
แล้วก็จะไปสร้าง
Black Widow จะได้ตีตีจากการ์ดใบนี้ด้วยเพราะฉะนั้น Black Widow จะเดินแล้วตีตีดีหรือไม่ หรือว่า
ก่อนเล่นเนี่ย เราจะทอย
เดินตีตีแล้วก็ช่วยได้ด้วย
ตาแรก ก็เมื่อจบตาแรกนะเราจะทอย
อันนี้แล้วกัน Black Widow ขอใช้อันนี้นะครับผมก็คือเดินตีตีแล้วก็ช่วย ซึ่งจะทำไหนก่อนหลังก็ได้สิไอใบนี้จะไม่ได้จะได้แค่ใบก่อนหน้าเสมอนะครับ
ไปวาง
เทคจะไม่ได้นะครับ ได้แค่สัญลักษณ์เพราะนั้น Black Widow ไป
แต่ว่า ช่องที่7
เดิน
ถ้าออก7
แล้วก็มีช่วยหนึ่งอันก็ช่วย civilian ไปเลยหนึ่งอันนะครับ
ซึ่งเนี่ยก็จะทำไป
แล้วก็ตีสองทีขอตีนี่สองทีไปเลยดีกว่า
ถ้าฉันไปในห้องเนี่ยเราได้
ป้างป้าง นี่เอาไป
สมมติในห้องอย่างนี้ ถ้าทอยปุ๊บแล้วได้
ทุกๆ3ใบนะครับนี่ฮีโร่เล่นแล้ว3ใบใช่ไหมเลสเกลจะเปิด1 ใบ
เรารู้ได้เลยว่ามันเลขอะไร ข้างบนสุด
เดิน5นะครับ แล้วก็เติมตามนี้นะครับเลสเกลก็จะเดิน
ช่องที่ 2 3 4 5 6 7
1 2 3 4 5 มาอยู่นี่ แล้วก็เติมตามที่มันบอก ซึ่งอันหน้าอันนี้เติมไม่ได้มันก็จะ overflow เราก็จะมาดูตรงนี้ไปว่าเกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่าถ้ามัน overflow ครับ ก็คือไม่ต้องเติมไป แต่ว่าให้เพิ่มอันนี้ตามจำนวนที่มัน overflow ขึ้นมา ซึ่ง over โหดมากๆ อันนี้เติม 4 ตัวเลยนะ เพราะนั้นเนี่ยอันนี้เลื่อน4เลยครับ
สองลูกเนี้ย
1 2 3 4เห็นไหมเราก็ต้องคอยเคลียร์พวกนี้ออกให้ได้
item
แล้วก็เติมอันนี้อย่างละ2เติมนี้อย่างละ2อ่ะประมาณนั้น
สอง
เสร็จแล้วครับก็ตาคนต่อไปก็จะเป็นตาของ The Hulk นะครับ The Hulk จะไม่ได้เล่นเลย เราก็จะเล่นตาม turn order ไปแต่ทุกๆ 3 ใบที่วางเนี่ยไอตัวเนี้ยก็จะวางเรื่อยๆเนี่ย The Hulk ก็เลือกไอ้มีแบบ Hulk Smash นะครับก็ทำให้แบบตี1 damage ใส่ทุกตัวมาเลย แล้วก็เอาตัวประกันออกให้หมดตัวประกันออกไม่ได้ช่วยนะแค่ทิ้งออกไป
วินสปอน
ประมาณนั้นนะครับ นี่ก็คือแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีจุดเด่นต่างกันเหมือนแบบThe Hulk เนี่ยก็จะมี
เป็น
การ์ดโจมตีเยอะมากๆนะนอกจาก Smash จะมีการ์ดไอ้สองหมัดเนี่ยเยอะมากๆ แล้วก็ Iron Man น่าจะเดินไวมั้งคือแต่อันนี้ก็Black Widow ก็จะช่วยเยอะเนี่ยมันจะมีช่วยช่วยเห็นไหมมีเดินช่วยนะครับแล้วก็ตีตี ส่วนอันนี้ก็จะเป็น wild card อย่างที่บอกว่าเราจะใช้เป็นอะไรก็ได้ทั้ง 2 อันเลยนะครับผมเกมนี้เนี่ยมันก็จะมีโหมดยากด้วยก็คือการเอา wild card ออกนั่นเอง ซึ่งสนุกมากสำหรับผมคือการ์ดจะน้อยลงแถมไม่มี wild card ให้ด้วยก็จะเล่นยากขึ้น เพราะว่าถ้าเราเล่นโหมดปกติเนี่ยอันนี้คือ Family เล่นได้เลย เราจะเล่นกับครอบครัวเล่นอย่างที่เห็นมันเล่นง่ายมาก แต่ละอย่างไม่มีให้อ่านเลยก็เป็น select อย่างเดียวนะครับผม อ่ะก็ตามนั้นนี่ก็คือวิธีเล่นของ Marvel United แค่นั้นเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวละครอื่นๆดีกว่า ดูไวรัสตัวอื่นดีกว่าว่ามีกิมมิคอะไรน่าสนใจบ้าง มาดู Red Skull ใหม่ก่อนก็ได้นะครับ นี้ก็จะเป็นเลือดบอกว่าเล่น 2 คนมีเลือดเท่าไหร่ 3 คนมีเลือดเท่าไหร่ 4 คน 5 คนมีเลือดเท่าไหร่นะครับ
ตี
อ่ะก็
เริ่ม
อันนี้เนี่ยเขาบอกเห็นไหมบอกว่า when อันนี้ attack reach อันนี้พวกเรา loss นะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่แบมนี้ขึ้น 2 แล้วก็รวมถึง overflow เนี่ยก็จะขึ้นตามที่มัน overflow ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเจอตัวนี้เนี่ยเราก็ต้องพยายามที่จะ
ตรงนี้
เคลียร์พวกนี้อย่าให้มันเกินไม่งั้นเราจะแพ้ได้ไวมาก ส่วนลูกกระจอกเนี่ยมันก็จะมีตัวตามในเนื้อเรื่องเลยนะครับ อันนี้ก็มาคอยทำ damage ใส่เรา แล้วก็มี Crisis Token ด้วย Crisis Token คืออะไร Crisis Token จะเป็นโทเค็นเครื่องหมายตกใจที่เอาไว้ที่ตัวละครของเรานะครับ แปะเอาไว้ แล้วเดี๋ยวมันจะมีอีเวนต์ของ Red Skull เนี่ยที่แบบว่าเปิดออกมาปุ๊บเนี่ยแล้วก็ทำให้ฮีโร่โดน damage ตาม Crisis Token อะไรก็ว่าไป ซึ่งไอตัวสถานที่ต่างๆเนี่ยของ Red Skull เนี่ยแต่ละอันเนี่ยก็จะเน้นแบบไปทาง Crisis Token นะครับผม นี่คือ Red Skull นั่นเอง มาดูตัวอื่นดีกว่าอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นู่นอย่างที่เห็นมันจะมีสถานที่เหลือด้วยนะครับ เพราะเวลาเล่นเนี่ยมันจะ random แค่ 2 สถานที่ส่วนสถานที่เนี่ยเวลาเราการ์ดออกไปได้อะมันจะได้ผลพิเศษทำให้เวลาทุกครั้งที่เรามา end turn มาจบรอบจบตาในสถานที่เนี้ยเราจะได้ตรงนี้ด้วยเนี่ยแต่ละสถานที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับ
เรามาศุกร์หน้า
เหมือนTaskmaster ครับเขาบอกว่า จะตี1 damage ใส่ตัวที่ยืนอยู่ตรง Taskmaster แล้วก็ได้1 Crisis Token ด้วย ถ้า Overflow ครับก็จะ add Crisis Token ใส่ location นั่นเอง Special Rule ก็เป็นกฎพิเศษเขาบอกว่าฮีโร่เนี่ยไม่สามารถมาทำ damage ให้กับ Taskmaster ได้นะครับผม ถ้าเกิดว่ามี Crisis Token อยู่ที่ location นั้น แล้วก็ location ที่ไม่มี ฮีโร่ can discard a crisis token from a location ก็คือเราสามารถที่จะเอา crisis token ออกจาก location ได้ถ้าเกิดว่าไม่มี 2 อันนี้นะครับในการใช้พวกนี้ เพราะฉะนั้นอย่างที่เห็นว่าเวลา overflow เนี่ยจะเป็น crisis token แทนทำให้จุดที่มันยืนอยู่น่ะไม่โดนตี คือมันจะโดนตียากมากเลยตัวนี้ต้องคอยไปเคลียร์คอยอันนี้ออกนะครับ ก็ <coughs> ยากกว่า Red Skull นิดนึงแต่ Red Skull มันจะเร่งเวลาหน่อยแบบเน้นเร่งเวลาจบไวอันนี้มันจะจบแบบเราตาย ไม่เราตายก็การ์ดหมดเพราะนั้นก็ต้อง ยากอยู่ ส่วนอาร์ตอนเนี่ยจะเน้นเพิ่ม violence นะครับ เพิ่มลูกกระจอกก็คือทุกครั้งที่มันแบมมันเพิ่มมา3ตัวมันเรียกหุ่นยนต์มาครองเมืองอะไรเงี้ย แล้วก็ deal 1 damage ด้วยนะครับถ้า overflow เนี่ยก็จะทำให้ ไป add ในที่ข้างๆแทนนะครับ ก็คือแบบตรงนี้ overflow ไป add จุดขวาแทนวนไปเรื่อยจนมันเต็มแน่นอ่ะ แล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าทุกที่ครับเต็มครับมันชนะ เพราะนั้นเราก็ต้องคอยเคลียร์อย่าให้ตัวพวกนี้โผล่มาจนเต็มนี่ก็คืออาร์ตอนนั่นเองเห็นไหมแต่ตัวก็จะมีวิธีสู้ต่างกันไป ความจริงเนี่ย นี่เป็นแค่ตัวหลัก แต่ตัวเสริมเนี่ยมันก็จะมีตัววายร้ายเนี่ยมาอีกประมาณ 20 กว่าตัวเยอะมากๆ ไม่รู้ถึงหรือเปล่าน่าจะถึงนะ ส่วนฮีโร่อีกประมาณ 30 กว่าตัวเยอะมากๆเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูความคิดเห็นส่วนตัวของผมกับเกมนี้บ้างดีกว่าว่าผมคิดยังไงเกมนี้บ้างครับผม ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณตัวเกมด้วยนะครับ จากคุณเบลเพจนักป้ายยามืออาชีพนะครับก็ฝากไปติดตามเขาด้วย เขาน่าจะรีวิวเขียนไว้บ้างแล้วแหละก็เป็นเพจรีวิวเกมไปเรื่อยๆนะครับของคุณเบลเขาก็เป็นเพจที่น่าติดตามนะสำหรับใครที่อยากติดตามเกมใหม่ๆเพราะเบลเขาก็มีเกมใหม่ๆ มาเรื่อยๆเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับMarvel United นะครับ component ถือว่าสวยงามตาม CMON นะครับ อย่างที่เห็นว่า สวยมาก เอาจริง detail มันดีมากเลยนะ ปกติแล้วเนี่ย CMON เนี่ยเขาจะทำฐานเปลือย คือแบบฐานแบบไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีอะไร อันเนี้ยคือเขาเหมือนว่าทำฐานได้สวยมากเลย Ant-Man ดู Ant-Man นะ แบบยืนบนเหรียญอะ สวยป่ะ สวยมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็ตัวราคาไม่แพง ตัวนี้น่าจะอยู่ที่ 2,000 ต้นๆ คือเหมือน CMON เนี่ยเริ่ม position ตัวเองใหม่แล้ว จากแต่ก่อนเราจะเห็นเกม CMON ราคา 3,000 กลาง 4,000 4,000 ต้นๆ หรือ Massive Darkness ที่ราคา 5,000 ไปเลยอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ว่าจะตั้งแต่Munchkin และ Munchkin นี่ผมเพิ่งรีวิวไป อันนั้นก็ 2,000 กลางๆ อันนี้เป็น 2,000 ต้นๆ เผลอๆอาจจะพันไปปลายด้วยซ้ำต้องรอดูราคามาไทยอีกทีนึงแต่ผมคำนวณไว้แล้วมันน่าจะอยู่ที่ 2,200แหละ ซึ่งก็ถือว่าถูกมากๆเลย แล้วก็ ด้าน replayability เนี่ยอาจจะไม่ได้สูงเท่าไหร่ เฉพาะกล่องหลักนะอย่างที่เห็นเพราะว่า เกม เพราะว่าเกมเนี่ยมันเล่นแป๊บเดียวจบ มันไม่ใช่เล่นแบบ 2 ชั่วโมง ชั่วโมงครึ่ง มันเล่นไม่ถึงชั่วโมงอ่ะเอาจริงไม่ถึงชั่วโมงจริงนะแล้วเกมก็จบแหละนะครับ แล้วก็แต่ละตัวก็ไม่ได้ลึกอะไรมาก เพราะว่าไอ้การ์ด threat เนี่ยก็จะมีมา fix 6ใบเลยทำให้เราเล่นเจอตัวเนี้ยตัวเดิม มันก็จะเจอ threat เดิมๆ6ใบเหมือนเดิม แล้วก็ไอ้การ์ดในกองมันก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเดินเดินว่าง แล้วก็จะมีอีเวนต์นิดหนึ่งที่เป็นเฉพาะตัวของมันเอง ซึ่งก็ไม่ได้เยอะนะครับผมก็ทำให้ replayability ต่อ1วายร้ายเนี่ยไม่ได้เยอะอาจจะเล่นแค่รอบ 2 รอบคุณก็โอเค หรือเล่นแค่ชนะคุณก็โอเคแล้ว แล้วก็มีมาให้แค่ 3 ตัวเองนะครับแต่ถ้าดูจากราคาที่เขาให้มาก็โอเค ถือว่าไม่ได้น่าเกลียด แต่ครับแต่สำหรับคนที่คาดหวังเกมนี้นะครับ มันยังมีอีกเยอะนะครับ อย่างที่ผมบอกไปตอนช่วงอธิบายวิธีเล่นเกม ยังมีไอตัวพวกนี้อีกเยอะทำให้ คุณเล่นได้ 20-30 รอบเลยกว่าคุณจะฆ่าครบทุกตัว หรือกว่าคุณจะเล่นตัวไอตัวฮีโร่เนี่ยครบทุกตัว หรือว่าต่อให้คุณเล่นครบแล้ว คุณสามารถเล่นกับเพื่อนแล้ว combo ตัวต่างๆ ได้อีกถูกไหมเอา The Hulk มาคู่กับตัวนี้เอา Ant-Man มาคู่กับ Wasp อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันจะเป็นยังไง ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็น่าสนใจความสามารถฮีโร่ต่างๆ ด้วยเพราะว่าเขายังไม่เปิดเผยออกมานะไอตัวเสริมทั้งหลาย แต่ว่าเขาเปิดเผยตัว miniature มาแล้ว แล้วก็ใน KS ก็เห็นกันเรียบร้อยแล้วว่ามาแน่นอนเนาะทุกคนก็จ่ายเงินไม่ว่าจะเป็นแบบ สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนอะไร Ultimate ป่ะไอตัวสีดำแล้วก็มีสไปเดอร์แฮมอะไรเงี้ย มีซิลอะไรเงี้ยก็คือแบบแค่จักรวาลสไปเดอร์แมนก็มาหลายตัวมาก Doctor Strange Wanda นะครับ แต่เสียดายที่ไม่มี X-Men เพราะ X-Men เนี่ยน่าจะยังติดลิขสิทธิ์อยู่กับ Fox มั้งถ้าจำไม่ผิดตอนช่วงที่เกมนี้ออกมา แต่นอกนั้นเนี่ยมาเกือบครบนะครับ มาเกือบครบจริงๆ ไม่กล้าพูดว่าครบเพราะแม่งเยอะเหลือเกิน แม้แต่ Squirrel Girl ยังมาไอตัวแบบกระรอกนะครับส่วนวายร้ายก็แน่นอนครับ มาครบหมด Thanos เอย Carnage มีอะไรวะ มีเยอะ Vulture อะไรเงี้ยพวกวายร้าย แบบตัวตัวดังๆอ่ะมาเยอะ Green Goblin ช่างมันแต่มันเยอะมากมันเยอะมากแล้วก็มี Hades ด้วยจากทอถูกไหมมันเยอะมากมากเลยนะครับ เพราะนั้น replayability ผมรู้สึกว่าแม่ง unlimit เลยนะ unlimit จริงๆ มันเยอะมากๆเลย แต่ว่าหลายๆเกมที่เป็นแนวเนี้ยที่มี replayability สูงที่มีต้องเลือก monster เลือกอะไรมาเล่นเนี่ย หลายๆเกมส่วนใหญ่จะ set up ยาก ผมขอยกตัวอย่าง Aeon's End เลย คือมันเป็นเกมโปรดของผมก็จริง แต่ว่าผมก็ไม่ได้เอาเล่นบ่อยเพราะว่ามัน set up ลำบาก แต่เกมนี้ตรงกันข้ามแม่ง set up ง่ายมาก set up ง่ายแบบง่ายโคตรๆก็แค่ random location ปังปังปังวางของวางของเลือกตัวหยิบ deck เล่นได้เลย คือแค่นี้จริงๆ แม่ง set up ง่ายไม่ต้องมาจัดนู่นจัดนี่ต้องเรียง cost ต้องแบบมีการ์ดบังคับว่าต้องมีอันนู้นอันนี้เท่าไหร่อะไรไม่มันไม่มีอย่างนั้นอะ่ะคือมันทำให้ set up ง่ายมากหรือเทียบแบบ Arcadia Quest แล้วกัน หรือ Zombicide อ่ะเกมค่ายนี้ถูกไหม สองเกมนั้นน่ะเวลาคุณจะ set up คุณต้องเปิดคู่มือทุกครั้งไม่มีทางเลยที่คุณจะไม่เปิดต่อให้คุณจะเล่นมาเยอะขนาดไหนก็ตามคุณก็ต้องเปิดคู่มือทุกครั้งเพื่อดู set up แล้วมันน่ารำคาญมากต้องแบบเฮ้ยอันนี้วันนู้นอันนี้วันอย่างนี้เกมนี้ไม่ต้องเปิดคู่มือ set up เลยครับมันวาง dashboard วาง variant วางการ์ด random location หยิบของเล่นเลย ไม่จำเป็นต้องเปิดคู่มือ set up เลย ง่ายมากๆเพราะตรงนี้ผมชอบตรงนี้มากๆเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเวลาที่ไม่นานแล้วก็ การเข้าถึงที่ง่ายมากๆ ราคาเข้าถึงง่าย วิธีเล่นก็เข้าถึงง่าย แล้วก็เกมเมอร์ก็ยังสนุกไปกับมันด้วยความ challenge ของมัน เพราะอย่างที่บอกว่ามันจะมีโหมดที่ทำให้เรายากขึ้นก็คือเอา wild card ออก 2 ใบโอ้ตอนนี้แบบ ยากมากยากจริงๆนะครับ แล้วก็ชอบ interaction ระหว่างผู้เล่นที่มีที่แบบว่าเราสามารถคุยกันได้ เฮ้ยมึงมีเดินนี้เปล่าตาหน้ากูไม่มีดีเดิน แต่กูอยากจะเดินมาตรงนี้อะไรเงี้ยเพราะอย่างที่รู้กันว่าถ้าเราเล่นใบอะไรก็ตามมันจะได้ผลของใบก่อนหน้าด้วยที่เป็นสัญลักษณ์ของเพื่อนที่เล่นเอาไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดการ cooperation เกิดการพูดคุยกันบ้างว่าเราจะทำอะไรยังไงยังไง แต่ก็น้อยน้อยถ้าเทียบกับ Aeon's End นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่ชอบแบบ cooperation จ๋าๆ เหมือน Aeon's End หรือเหมือน Spirit Island ที่แบบแม่งต้องคุยตลอดเวลาต้องดูว่าใครทำเป็นช่องโหว่อะไรเงี้ย อาจจะ ผิดหวังนิดหนึ่งเพราะว่า คุยกันไม่เยอะมีแค่นั้นแหละนะครับผมแล้วนั้นความจริงเล่นต่างคนต่างเล่นต่างคนต่างเดินต่างคนต่างตีต่างคนต่าง resolve ก็ทำได้ ตรงนี้มันไม่ค่อย strong เท่าไหร่ แต่มันก็เป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่นะครับ เพราะนั้นเนี่ยการที่เป็นระบบอย่างเงี้ย Alpha Player อาจจะสูงพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่อยากเจอ Alpha Player คุณสามารถเล่นโดยไม่ให้เพื่อนดูการ์ดได้แค่นั้นเองง่ายๆ ก็ถือการ์ดไปมือจะเล่นอะไรก็ไม่ต้องบอกให้เพื่อนรู้ว่ากูมีอะไรอาจจะบอกแหละแต่อย่าให้เขาดูอะ
แต่ถ้าคุณที่คุณต้องการคนละกัน
ทำให้ Alpha Player มันไม่ได้ strong เท่าไหร่นะครับ
แต่ถ้าเกิด
ชอบระบบนับเลือดชอบระบบอะไรหลายอย่างแต่มีระบบเดียวที่ไม่ชอบคือ
มันพังเราสร้าง เราสร้างไม่ได้ ถ้าของไม่พอ
ลืมบอกไอ้สถานที่เนี้ยตัวเสริมยังมีมาให้อีกนะ
ในนี้บอกว่า
ยังมีมาให้อีกเยอะเลยทำให้สถานที่เนี่ยก็หลากหลายมากๆเลย
ถ้าเราสร้างไม่ได้ห้ามลง
เวลาเราเล่นแต่ละทีเรา random แต่ละทีเลยนะครับก็เจ๋งมากๆสิ่งที่ไม่ชอบครับ
เริ่มหยิบใหม่
สิ่งที่ไม่ชอบคือ
เราไม่ได้คิดอะไร
การตัดจบ คือเกมนี้เวลาแพ้มันคือแพ้เราเห็นว่าแพ้แล้วก็ตัดจบไปเลยไม่มีการยื้อเหมือน Aeon's End ที่แบบโอ๊ยจะแพ้กูก็ดิ้นรนเต็มที่กูพยายามยัดอันนั้นออกพยายามอันนี้เข้าเพื่อจะมีความหวังที่จะชนะ แต่เกมนี้บางทีเราเล่นมาถึงระดับหนึ่งแล้วตอนใกล้จะจบเลยเราก็จะดูออกเลยอ่ะเนี่ยเราแพ้แล้วไม่มีทางชนะแล้วแล้วก็จบอะไรเงี้ยมันไม่มีความหวังอะไรให้เราดิ้นรนเหมือนเกม co-op อื่นๆเลย แต่ก็เข้าใจได้เพราะว่าเกมนี้เขาต้องการให้ผู้เล่นใหม่เล่นได้ แล้วก็ประหยัดเวลา เพราะอย่างที่รู้ว่าผู้เล่นใหม่ไม่ค่อยเล่นเกมนานๆหรอกเพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยมันเลยต้องมีการตัดจบเพื่อทำให้เกมมันไวไม่มียืดเยื้อก็คือเกมนี้ ข้อดีของมันก็คือคำนวณเวลาได้นั่นเองว่าคุณจะเล่น อ่ะขอเกมชั่วโมงนึงเอาเนี้ยมาไม่เกินชั่วโมงแน่นอนไม่เหมือนเกม co-op หลายๆเกมหรือ Spirit Island อ่ะยกตัวอย่างเกมเทพๆก็ได้ที่แบบว่า ไม่มีทางกำหนดได้อะว่าคุณจะจบเมื่อไหร่นะครับไม่มีทางขึ้นอยู่ว่าคุณจะยื้อไปได้ขนาดไหน หรือคุณจะชนะได้ตอนไหน อาจจะชนะแต่ต้นๆหรือไปชนะตอนที่แบบแม่งการ์ด fear หมดแล้วอะไรเงี้ยเวลาในการเล่นก็จะไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นมันก็เป็นทั้งข้อดีข้อเสียก็ขึ้นอยู่ว่าคุณชอบแบบไหนแต่สำหรับผมเนี่ยผมชอบเกมที่มันยื้อได้มากกว่า มันทำให้เรารู้สึกดิ้นรนอ่ะเกมนี้อย่างที่บอก ดิ้นรนถ้าไม่ได้ดิ้นรนมีแต่แพ้กับชนะขึ้นอยู่กับการวางแผนตั้งแต่ต้นนะครับผมเพราะฉะนั้นครับ Marvel United ครับ Zemaki Gaming ครับ ขอให้เป็นเกม recommend ครับสำหรับใครที่ หาเกม co-op ดีๆ Alpha Player ไม่เยอะเท่าไหร่ มีบ้างมีได้แน่นอนเกมนี้ แต่สามารถที่เล่นกับใครก็ได้ เล่นกับเด็กได้ เล่นกับผู้ใหญ่ได้ เล่นกับผู้สูงอายุ หรือคนที่ไม่เคยเล่นบอร์ดเกมแต่ชอบ Marvel ได้อะ
ไม่พวกพี่
ไม่เหมือนMarvel Legendary หรือว่า Marvel Champion ที่เราเล่นกับ
ไปสุด
คนเล่นใหม่ไม่ได้อะคือมึงชอบแค่ Marvel มึงก็เล่นไม่ได้อะคือมึงจะต้องแบบรู้ขบวนการบอร์ดเกมสักหรือผ่านบอร์ดเกมอะไรมาบ้าง ถึงจะค่อยมาเล่นได้แต่เนี้ยคุณไม่ต้องผ่านบอร์ดเกมอะไรเลยผมเชื่อได้ว่าเล่นได้ทุกคนแน่นอนนะครับผมแล้วก็เชื่อได้ว่าถ้าตัวเสริมมาครบเนี่ยผมอาจจะให้มันเป็นเกมยอดเยี่ยมเลยก็ได้ แต่ตอนนี้มันมีแค่นี้ผมก็ขอให้เป็น recommend กันแล้วกันที่ ผมขอยืนยันเลยว่าซื้อไปก็โอเคอะซื้อไปก็ดีดีกับคุณแน่นอนซื้อไปติดบ้านมีโอกาสได้เล่นเล่นสนุก แล้วก็เล่นได้ทุกคนนะครับผมก็ขอบคุณที่ตามรับชมกันครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมครับกดแชร์กดไลค์กด Subscribe หรือจะกดสมัครไปด้วยก็ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไป แล้วก็แน่นอนว่ามีคนสมัครเยอะแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำ Exclusive Content นะครับ ตอนนี้ขอค่อยค่อยๆรวบรวมก่อนนะครับ แล้วก็เวลามีอะไรพิเศษพิเศษเนี่ย ผมก็จะเชิญหรือว่าให้โอกาสคนที่สมัครในนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ดูว่าเฮ้ยเขาสมัครมานานขนาดไหน อยู่ในขั้นไหนอะไรอย่างนี้เพราะผมถือได้ว่าเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในสปอนเซอร์ของผมนะครับผม ก็ขอบคุณครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม